ค่ะวันนี้นะคะ Ladda pa tour ที่งานฮาโลวีน Porsgrunn Norway นะคะ ซึ่งมีนี่ค่ะ ผีคุณหมอเป็นเจ้าภาพจัดงานขึ้นวันนี้นะคะ นอกนั้นก็มีนี่ผู้ช่วยด้วย แล้วก็มีน้องพิมพ์นะคะ น้องพิมพ์นี่ค่ะ ซึ่งเป็นคนประสานงานให้มาถ่ายคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะน้องพิมพ์ และก็มีเพื่อนน้องพิมพ์ด้วยนะคะ นี่คุณลุงค่ะ คุณลุงมาด้วย มีผีไทยสองตนนะคะ วันนี้ผีไทยสวยๆค่ะสองคนค่ะ โอเคเข้าไปข้างในกันค่ะ ฮาโลวีนก็แปลเป็นไทยก็คือเป็นวันปล่อยผีนะคะ เป็นเทศกาลวันปล่อยผีของชาวตะวันตกเขานะคะมีต้นกำเนิดมาจากชาวเซลต์ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองของไอร์แลนด์นะคะ เขาจะจัดงานนี้ขึ้นมา เทศกาลนี้นะคะ เขามีความเชื่อที่ว่าวันนี้เป็นวันปล่อยผี ผีก็จะกลับมาลงมาเพื่อที่จะพยายามเข้าสิงร่างคนนะคะ เพราะฉะนั้นคนก็จะแต่งชุดผีมาเพื่อหลอกผีอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นตำนานของเขาอย่างนั้นนะคะ
Det var det tyske postvesenet. Dårlige nyheter. Min sti stopper i Tyskland
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะ Hei hei นี่ค่ะ เป็นผีของคริสต์นะคะคนนี้
Finne ut av det, så forblir dette et mysterium.
ทุกคนก็จะแต่งตามสไตล์ของตัวเองมาเลยนะคะ แต่งมาค่ะ
Faren til Anne Store spilte orkester.
นะคะ จะมีตำนานอีกทีหนึ่งปกติเขาจะเอาฟักทองมาแกะสลักเป็นหน้าผี แล้วก็เอาวางไว้ตามส่วนต่างๆของบ้าน เพื่อที่จะกันผีไล่ผีนะคะ นี่คนไทยค่ะ ผีไทยค่ะ ผีไทยคนนี้ไฮนะคะ ผีไทยมีสองตัวนะคะวันนี้ น้องพิมพ์กับคุณลุงค่ะ น้องลุงค่ะ คุณลุงนะคะ
Sti.
นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นผีฝรั่งทั้งนั้น ทุกคนจะแต่งตามสไตล์ของตัวเองนะคะ แต่งตามสไตล์ของตัวเองเลยนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกค่ะ ก็ยังงานยังไม่เข้าที่เท่าที่ควร อาหารก็ไม่มีขายนะคะ ปีนี้ ถ้าเป็นปีต่อๆไปจะดีขึ้นค่ะ ถ้ามีอาหารขายก็คงจะขายดีมากเลยค่ะ นี่คนนี้มีเขาด้วยค่ะ ผีตัวนี้มีเขาด้วยนะคะ จะแต่งตามสไตล์ของแต่ละคนเลยนะคะ
Malvik kirke.
เป็นเทศกาลแห่งความสนุกสนานค่ะ สีสันประจำปีสนุกสนานนะคะฮาโลวีนนะคะ แต่ก่อนเป็นเรื่องของผีที่น่ากลัวมาก แต่ตอนนี้ก็เป็นสนุกสนานไปแล้วค่ะ แต่งเพื่อสนุกสนานมานั่งคุยกัน นั่งจิบนั่งดื่มนิดๆหน่อยๆ เพื่อสนุกสนานนะคะ ถ้ามีดนตรีผีทุกตัววันนี้จะมันมากเลยเลยค่ะ บังเอิญมีแต่เปิดเพลงเบาๆคุยกันนี่ค่ะสองสาวนะคะ ผีสองสาวนี่ค่ะ น่ารักนะคะ สวยๆกันค่ะ
Hva var det jeg skulle si igjen? Nå er det varsel.
ทุกคนจะแต่งผีมาเพื่อหลอกผีอีกทีหนึ่งนะคะ ดูผีตนนี้ค่ะ ผีตนนี้นี่เหมือนผีมาก เพราะว่าเขาใส่หน้ากากเลยนะคะ
Unnskyld meg.
นี่ใส่หน้ากากผีเลย เหมือนผีเลยค่ะตัวนี้นะคะ
Jeg vil bare si at det var ikke meninga å ødelegge noe. Det er min feil. Alt er min feil.
งานนี้มีคนมา
Det jeg sa om sånn barnefortelling og sånn, Celine, det var
60 กว่าคนค่ะ แต่ว่าวันนี้ยังมา ตอนนี้ยังมาไม่เต็มนะคะ เดี๋ยวก็ทยอยกันมาเรื่อยๆค่ะ
Christian, og du fikk hjerteinfarkt sånn. Det er min skyld.
นะคะ
Bra å se at du er frisk igjen.
ฮาโร่แปลว่าศักดิ์สิทธิ์นะคะฮาโร่แปลว่าศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นี่แต่งตามสไตล์ของใครของมันเลยนะคะ
For Tomine. Og dere to, dere altså.
ฮาโร่แปลว่าศักดิ์สิทธิ์นะคะสำหรับกิจการของเด็กๆงานนี้ก็จะมีเด็กๆเล่นกันและจะถามกันว่า trick or trick or treat trick or treat แปลว่าหลอกหรือเลี้ยงนะคะ ถ้าเขาก็จะแจกขนมเด็กๆค่ะ ก็จะแจกขนมเด็กๆนะคะ
ถ้าตอบว่าเลี้ยงค่ะ
ปัจจุบันนิยมจัดไปทั่วโลกแล้วค่ะฮาโลวีน
ฮาโลวีนของนอร์เวย์นะคะ ซึ่งมีผีแต่ละตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นนั่นนี่คนนี้ก็น่ารักค่ะ ผีไทยนะคะ ผีไทยคนนี้ <laughs> แล้วก็นี่น้องพิมพ์ค่ะ เจ้าของที่จะพาให้ได้มางานนี้นะคะ เดี๋ยวข้างในค่ะ มีผีเยอะแยะเลยนะคะ
ผีสวยค่ะ
ผีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปชมข้างในกันนะคะ นี่ผีหมอนะคะนี่ผีหมอ ผีหมอ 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 เฮ้ยผีหมอเฮ้ย
Kjenner du han?
เจ๋อคนเล่นเนี่ยเอ้ยนี่ผีค่ะผีอีกตัวหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะไฮไฮนี่ค่ะผีแต่ละคนนะคะ นี่ผีนะคะ วันนี้เป็นวันปล่อยผีของนอร์เวย์นะคะ ของผีของผีของเป็นวันปล่อยผีฮาโลวีนนะคะ อุ้ยชนชนชนเลยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ แต่ละคนจะแต่งตัวผีๆมานะคะ แต่งตัวผีๆมา นี่ค่ะ มีเยอะแยะเลยนะคะไอ้นี่นะผีน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะน่ารักน่ารัก แต่งผีน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ เขาเรียกเทศกาลฮาโลวีนวันปล่อยผีนะคะพามาชมบรรยากาศค่ะ มีผีไทยอยู่สองตัวนะคะสองคนนี่ค่ะ น้องพิมพ์กับน้องลุงนะคะพิมพ์กับลุงนะคะ นี่ค่ะ Say hello. Yeah, say hello. Hi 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 นี่แฟนพิมพ์ค่ะ แฟนพิมพ์น่ารักมาอีกหลายคนแล้วนะคะผีเริ่มมากันแล้ว แต่ละคนน่ารักนะคะ ดูค่ะเขาแต่งตัวน่ารักน่ารักแต่ว่าออกในแนวผีคนละแนวผีกันธีมกันแนวผีกันนะคะ น่ารักกันค่ะ โอ้ยเซ็กซี่น่ารักเยอะน่ารักน่ารักดีค่ะสาวๆน่ารัก นี่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ น่ารักน่ารักทุกคน มีหลายรูปแบบนะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้น่ากลัวในตาแดงแวบๆด้วยค่ะ ในตาแดงแวบๆด้วยนะคะ นี่ผีทหารเรือผี มีหลายรูปหลายแบบไอ้ คนนี้ก็น่ารักค่ะ มาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ จะแต่งตัวผีตำนานเขาบอกว่าเขาจะแต่งมาอวดกันนะคะ แต่งมาอวดเพื่อให้ผีกลัวแต่งผีมาให้ผีกลัว แต่งผีมาหลอกผีว่างั้นนะคะ มาใหม่ มาใหม่แล้วค่ะ นี่จะมีแมงมุมนะคะ มีแมงมุมค่ะ แมงมุมตัวนี้น่ากลัวนะคะ แมงมุมตาแดงแวบเลย แมงมุมแล้วก็หยักใยนะคะ บรรยากาศก็จะออกประมาณนี้ค่ะ ออกเงียบมืดๆหน่อยนะคะ ก็จะออกมืดๆหน่อยนะคะ ปกติจะมีฟักทองนะคะ เขาจะเอาฟักทองลูกใหญ่ๆมาเจาะทำเป็นลูกเนี่ย จริงๆจะ ปกติเขาจะใช้ฟักทองจริงนะคะ มาทำเป็นรูปผีอย่างนี้เห็นไหมคะ มาเจาะแกะสลักเป็นรูปปาก รูปตาจมูกของผีนะคะ เพื่อที่จะเอาตั้งไว้ให้ผีกลัวนะคะ ตั้งไว้ให้ผีจึงกลัว เพื่อจะไม่ได้เข้าสิงสู่ร่างนะคะ นี่เป็นผีด็อกเตอร์นะคะ คนนี้ผีด็อกเตอร์ Hi เห็นไหมคะด็อกเตอร์ค่ะ ผีด็อกเตอร์ สวัสดีค่ะ Hi โอ้ยน่ารักค่ะ ผีมีหลายตัวนะคะเขาจะมาแต่ละตัวจะมาแตกต่างกันไป Hi Hi ก็จะมาแตกต่างกันไปนะคะ นี่เห็นไหมคะ แมงมุมสัญลักษณ์แมงมุมนี่ เนี่ยปกติจริง ๆ ต้องใช้ฟักทองจริงนะคะ ฟักทองจริงลูกใหญ่ ๆ มาตั้ง มาเขียนเป็นรูปผีแกะสลักเป็นรูปอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่จะหลอกผีอีกทีนะคะ ข้างในห้องนั่นค่ะ ข้างในห้องจะเป็นห้องรวมๆกัน สำหรับให้คนเข้าไปนั่งรวมๆผีนะ
นี่ค่ะจริงๆเขาจะใช้ฟักทองแบบนี้นะคะ ฟักทองลูกใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ มาแกะเป็นสลักเป็นรูปหน้าผีตามนี้เลยค่ะ เหมือนในรูปนี้เลย ฮาโลวีนนะคะ แล้วก็จะวางไว้ตามส่วนต่างๆของบ้าน เพื่อให้ผีกลัวนะคะ เพื่อให้ผีไม่กล้าเข้ามาทำร้ายคนนะคะ ตามตำนานฟักทองนี่ ชาวเซลต์ของมีต้นกำเนิดจากไอร์แลนด์ค่ะ ที่เขาเริ่มนำมาทำเป็น แกะสลักรูปผีก่อน แล้วก็ช่วงหลังก็ระบาดไปทั่ว เลยนะคะ ก็คือกระจายไปทั่ว ทุกประเทศเลยค่ะ นะคะ เนี่ยฟักทองลูกใหญ่ๆขนาดนี้แกะเป็นรูปหน้าผีนะคะ ให้ผีกลัวค่ะ
เอาใหม่ลอนพิมพ์ ใหม่นี่ค่ะ ที่นี่จะมีผีไทยแค่สองตัวนะคะ ผีไทยสองตัว สองตัวเท่านั้นนะคะ มีผีไทยหลงมาสองตัวค่ะน่ารักค่ะ หลงมาสองตัวกับผีฝรั่งนะคะ น้องพิมพ์กับลุงค่ะ เห็นไหมคะ น่ารักค่ะ น่ารักค่ะ เห็นไหมคะ สวยๆนะคะ นู่นค่ะ ส่วนมากมีแต่ผีฝรั่งรุ่นแฟนพิมพ์คนนู้นค่ะ เห็นไหมผีฝรั่งค่ะคนนี้ ขอบคุณนะคะที่ น้องพิมพ์ที่ support ที่ให้มางานนี้ต้องขอบคุณน้องพิมพ์นะคะ ที่ได้มางานนี้ค่ะ เก็บบรรยากาศวันฮาโลวีนฝรั่งมาให้ชมนะคะ ผู้คนจะแต่งตัวตามสไตล์ของเขาก็คือผี ใครชอบแบบไหนก็ออกมาแนวนั้นนะคะ ดูน่ารักน่ารักดูค่ะบนหัวเขามีอะไรน่ารักนะคะ นี่เห็นไหมคะ ผีตรงนี้ผีแฟนกัน ฮัลโหลฮัลโหล ฟินผีตัวนี้ very lovely เนี่ยนะฟิน นะคะ โน่นผีหมอ คนจัดงานคือผีหมอนะคะผีด็อกเตอร์คนนู้นนะคะ เก็บบรรยากาศค่ะ บรรยากาศฮาโลวีน เขามีแค่นี้ค่ะ มานั่งดื่มกันนะคะ เอาจบคลิปแล้วจบคลิปแล้ว นี่จะจบคลิปแล้ว ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ได้พามาชม Halloween Norway นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากน้องพิมพ์ค่ะ คนนี้ค่ะ คนสวยนี่ค่ะ ก็ได้มาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆให้ชมนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ Ladda pa tour ค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ